I am buffalo เพราะฉันคือควาย วันนี้พามาชมควายป่าอีกที่หนึ่งค่ะ ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ควายในออสเตรเลียเป็นควายเลี้ยงแบบเดียวกับทางเอเชียใต้นี่แหละค่ะ แต่เมื่อควายหลุดเข้าป่าไปนะคะ มันก็ขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะ จนกลายเป็นปัญหาถึงปัจจุบันค่ะ ออสเตรเลียประสบกับปัญหาการเพิ่มขึ้นของสัตว์ตามธรรมชาติ หลายชนิดนะคะ อย่างที่ทราบกันนะคะ ที่ออสเตรเลียเนี่ยก็จะมีปัญหาจิงโจ้ที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นจนจำเป็นที่จะต้องฆ่าเพื่อเอาเนื้อส่งขายต่างประเทศนะคะ ยังมีม้าป่าค่ะ ในรัฐวิกตอเรียด้วยนะคะ มีอูฐกว่าล้านตัวในทะเลทรายโดยเฉพาะในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียค่ะ ยังมีนกอีมูนป่าอีกนับล้านตัวในรัฐควีนส์แลนด์นะคะ และไหนจะหมูป่าในรัฐนิวเซาท์เวลส์และก็ควีนส์แลนด์ด้วยที่มีจำนวนมากกว่า 24 ล้านตัว ไคลแม็กซ์อยู่ที่ควายตามธรรมชาติค่ะ ที่มีจำนวนมากจนถึงกับจะต้องมีการไล่ล่าฆ่ากันเพื่อลดจำนวนประชากรควายทุกๆปีนะคะ ที่ Northern Territory ออสเตรเลียนั่นเองค่ะที่ Top End ใน Northern Territory ค่ะ ควายสายพันธุ์เดียวกับควายบ้านเรา มีอาศัยอยู่ตามธรรมชาติมากกว่า 161,250 ตัวนะคะ นี่เป็นข้อมูลเมื่อปี 2019 ค่ะจำนวนควายที่มากขนาดนี้เนี่ยนะคะกำลังเป็นปัญหาใหญ่ต่อระบบนิเวศวิทยาค่ะ พวกมันได้ทำความเสียหายต่อแอ่งน้ำตามผืนดิน ต่อพื้นที่ชุ่มน้ำ และเจ้าควายนี่เองนี่นะคะ ก็เป็นตัวแพร่กระจายของวัชพืชนะคะ ในประเทศออสเตรเลียค่ะสำนักงานจัดการทรัพยากรธรรมชาติแห่ง Northern Territory นะคะ ได้รวบรวมข้อมูลทั้งจากรัฐบาล Northern Territory และข้อมูลจากการสำรวจทางอากาศขององค์กรสัตว์ป่าอิสระค่ะ เพื่อประเมินจำนวนควายป่าในพื้นที่ 225,000 ตารางกิโลเมตร จาก 245,000 กิโลเมตรของ Top End นะคะคุณซูซานเน่ คาสโนวา ผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานจัดการทรัพยากรธรรมชาติแห่ง Northern Territory ค่ะ ได้ให้ข้อมูลเอาไว้นะคะว่าจำนวนประชากรควายตามธรรมชาติได้เพิ่มขึ้นสุทธิเลยเนี่ยนะคะ ตกปีละประมาณ 27,000 ตัวค่ะ ซึ่งนี่เองนะคะเป็นเหตุผลที่ทำให้ออสเตรเลียต้องทำการควบคุมจำนวนประชากรควายในออสเตรเลียค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ถึงแม้จะมีการควบคุมจำนวนประชากรควายในออสเตรเลียแล้วนะคะ แต่กลับพบว่าพวกมันก็ยังมีจำนวนประชากร เพิ่มขึ้นมากกว่าจำนวนของผู้ที่เข้าไปกวาดต้อนพวกมันเพื่อทำฟาร์มปศุสัตว์นะคะ และขีดความสามารถในการ สังหารโดยเจ้าหน้าที่เรนเจอร์ก็ไม่สามารถสังหารควายได้ มากพอและไม่สามารถควบคุมจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างธรรมชาติได้นะคะ คุณซูซานเน่ยังให้ข้อมูลอีกนะคะว่าควายป่าส่วนใหญ่ ประมาณ 126,000 ตัว ถูกพบในพื้นที่ป่าไม้ค่ะ และอีกประมาณ 35,250 ตัวนะคะ จะพบอยู่ตามพื้นที่ราบที่น้ำท่วมถึงค่ะ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะคะ มีการส่งออกควายตามธรรมชาติเนี่ยปีละประมาณ 3,000 ถึง 9,000 ตัวค่ะ ไปยังประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ โดยผู้ที่กวาดต้อนพวกฝูงควายเพื่อทำฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยนะคะ มีจำนวนไม่ balance กันกับจำนวนประชากรควายค่ะ ที่ เพิ่มจำนวนขึ้นมากในแต่ละปีนะคะ นอกจากนั้นนะคะ อีกวิธีการหนึ่งนะคะ ในการควบคุมจำนวนประชากรควายที่ออสเตรเลียเนี่ย เขาใช้วิธีการ ยิงทิ้งค่ะ ยิงควายตามธรรมชาติควายป่านี่แหละค่ะ ยิงทิ้งเลยนะคะ โดยเฉพาะที่วนอุทยานแห่งชาติคาคาดูค่ะ แล้วก็บริเวณที่ดินของชาวอบอริจินนะคะ โดยมือสังหารก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ เป็นกลุ่มของเจ้าหน้าที่เรนเจอร์นั่นเองค่ะ ที่ออสเตรเลียนะคะ ปัญหาการควบคุมประชากรควาย ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ยังไม่มีหนทางอื่นค่ะ เท่าที่ทำได้ในขณะนี้คือการหาตลาดเพื่อส่งออกควายป่าควายธรรมชาติให้มากขึ้นนะคะ ควบคู่ไปพร้อมๆกับยิงมันทิ้งค่ะ เพื่อควบคุมปริมาณให้เหมาะสมกันนะคะ กับพื้นที่ที่มีอยู่จำกัดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะ การควบคุมประชากร ควายป่าในประเทศออสเตรเลีย ดูค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ กับในประเทศไทยเราค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เราจะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับชาวควายมาให้ได้รับชมกันอีกนะคะ ในคลิปต่อๆไป เพราะฉันคือควาย I am buffalo.